สุขกันสุดๆค่ะกับงานอสมทสัญจรนำความสุขให้คนไทยทั่วไทยล่าสุดที่จังหวัดอุดรธานีภายในงานมีศิลปินดาราคับคั่งพร้อมกิจกรรมมากมายที่อสมทนำมามอบให้กับพี่น้องชาวอุดรธานี โดยเฉพาะบูธของ MCOT Academy ที่เปิดพื้นที่เพื่อเฟ้นหาศิลปินหน้าใหม่เพื่อก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงงานนี้มีประชาชนให้การตอบรับเป็นอย่างดีส่วนบรรยากาศภายในงานจะสนุกสนานแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ
อ่านเป็นภาษาไทยแล้วก็เขียนภาษาไทยได้นะคะ มีของแจกเยอะมากๆเลยนะ
นอกจากการแสดงของเหล่าศิลปินจากค่ายต่างๆแล้วยังมีการแสดงของศิลปินสังกัด MCOT Talent พิธีกรรายการ Lady Nine ที่นำการแสดงสุดพิเศษมาฝากกันอีกด้วย
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะพิธีกรจากรายการ Lady Nine นะคะ วันนี้น้องดาวนะคะ น้องปริมแล้วก็โบลิ่งนะคะ มาร่วมงานอสมทสัญจรกันที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ในบูธของเราเนี่ยนะคะ มีเกมสนุกๆนะคะ มีของรางวัล รวมถึงมีการแจกลายเซ็นของคณะนางสาวไทย แล้วก็ศิลปิน MCOT Talent ด้วยค่ะ
เราต้องอ้าปากกว้างๆแบบนี้ อ้าปากกว้างๆ
ส่วนกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ครั้งต่อไปนะคะ จัดที่จังหวัดภูเก็ต
วันที่ 16 มีนาคมนี้นะคะ อย่าลืมไปกันค่ะที่ภูเก็ตนะคะ
เลดี้ไนน์ครบเครื่องเรื่องไลฟ์สไตล์